สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอทฤษฎีบทที่ 11 จงลากเส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งฉากกับเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งที่กำหนดให้ ณ จุดที่กำหนดให้บนเส้นตรงนั้น ต่อไปเรามาดูวิธีการสร้างกันนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างรูปกันนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะคะ มีอะไรบ้าง ในที่นี้นะคะก็จะมีจุด C ที่อยู่บนเส้นตรง AB ดังภาพนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราต้องสร้างนะคะก็คือเส้นตรง FC ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด C สังเกตที่ภาพนะคะ สีแดงนะคะคือสิ่งที่เราต้องสร้างตามทฤษฎีนะคะ เรามาดูวิธีการสร้างกันนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องกำหนดจุด D เป็นจุดใดๆบนเส้นตรง AC ในภาพนะคะ จุด D นะคะจะเป็นจุดสีแดงนะคะ คือจุดที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สร้างเส้นตรง CE เท่ากับเส้นตรง CD นะคะ โดยทฤษฎีบทที่ 3 นะคะเขาบอกว่ากำหนดเส้นตรง2เส้นที่ยาวไม่เท่ากัน จงตัดเส้นที่ยาวกว่าให้ยาวเท่ากับเส้นสั้นนะคะ เราก็จะได้ CE เท่ากับ CD ค่ะ สังเกตบนเส้นตรง DE นะคะ ซึ่งเราจะใช้ทฤษฎีบทที่ 1 นะคะ ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า DEF โดยทฤษฎีบทที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าจงสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าบนเส้นตรงที่มีความยาวจำกัดตามที่กำหนดให้ เราจึงใช้ทฤษฎีบทที่ 1 นะคะ ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า DEF ค่ะ เมื่อเราได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า DEF แล้ว เราก็จะมาสร้างเส้นตรง FC นะคะ โดยลากเส้นตรง FC นะคะ โดยใช้สัจพจน์ที่ 1 นะคะ โดยสัจพจน์ที่ 1 เขาบอกว่า ลากเส้นตรงเส้นหนึ่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ เราจึงใช้สัจพจน์ที่ 1 นะคะ ในการลากเส้นตรง FC นะคะ ก็จะได้ว่าเส้นตรง FC เป็นเส้นตั้งฉากตามต้องการแล้วค่ะ โดยใช้สัจพจน์ที่ 1 นะคะ ในการสร้าง เราก็จะสังเกตจากในภาพนะคะ เส้นที่เป็นสีแดงค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้วิธีการสร้างไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการพิสูจน์โดยใช้วิธีการสร้างนะคะมาพิสูจน์ เนื่องจากว่าเส้นตรง DF เท่ากับเส้นตรง EF และเส้นตรง CD เท่ากับเส้นตรง CE นะคะ จึงทำให้รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ มีด้านร่วมก็คือเส้นตรง FC เท่ากับเส้นตรง FC ค่ะ ดังนั้น รูปสามเหลี่ยม DCF และรูปสามเหลี่ยม ECF เท่ากันทุกประการ โดยสังเกตจากภาพนะคะที่เป็นเส้นสีแดงนะคะ คือรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะคะ มีความเท่ากันทุกประการค่ะ โดยอ้างจากทฤษฎีบทที่ 8 นะคะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีด้านทั้ง 3 ยาวเท่ากัน ด้านต่อด้านย่อมทำให้มุมภายในทั้ง 3 เท่ากัน มุมต่อมุม ซึ่งหมายถึงรูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการค่ะ จึงทำให้ได้ว่ารูปสามเหลี่ยม DCF ที่เท่ากับรูปสามเหลี่ยม ECF เนี่ยนะคะ โดยมีความเท่ากันทุกประการ เป็นมุมประชิดกันโดยมี C เป็นจุดยอดร่วมกัน และมีเส้นตรง FC เป็นเส้นร่วมกันค่ะ จากบทนิยามที่ 10 นะคะ เขาบอกว่าเมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง และทำให้เกิดมุมประชิดที่เท่ากัน จะเรียกแต่ละมุมนั้นว่ามุมฉาก และเส้นแรกเส้นนั้นเรียกว่าเส้นตั้งฉากที่ตั้งฉากกับเส้นที่2 ณ จุดที่เส้นแรกตั้งอยู่บนเส้นที่2 ดังนั้นจึงทำให้รูปสามเหลี่ยม DCF และรูปสามเหลี่ยม ECF ที่มีความเท่ากันทุกประการเนี่ยนะคะ ต่างก็เป็นมุมฉากค่ะ นั่นก็คือเส้นตรง FC ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด C ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องประการใด ผู้จัดทำก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ